สวัสดีค่ะ วันนี้ มาคุยกันนะคะ มาคุยกัน ปอแดงมีเรื่องมาแนะนำนะคะมี เคล็ด ลับเกร็ดเคล็ดลับน้อยๆนะคะเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ มาฝาก FC และทุกท่านที่เข้ามาชมปอแดงนะคะ แล้วก็สำหรับ ท่านใดที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะเป็นโรคกระเพาะอาหาร หรือร้อนในนะคะกิน รสจัดอาหารรสจัดก็ร้อนในนะคะ ปอแดงมีเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับที่ ปอแดง ทำแล้วได้ผลดีนะคะก็คือ ลองแล้วนะคะลองแล้วนะคะได้ผลดีมากนะคะ ปอแดงจะเป็นคนร้อนในนะคะร้อนในก็คือร้อน ในท้องนะคะ แต่ก่อนนะก็ นั่งทำงานอยู่ก็ ร้อนตลอดเวลาเลยค่ะเหมือนต้มน้ำร้อนในใส่ในท้องเราเนี่ยค่ะ และโดยเฉพาะ ผลไม้เนี่ยค่ะ ทุเรียนค่ะ ทุกท่านก็คงชอบนะคะชอบทุเรียนทุเรียนหน้านี้ก็ทุเรียนกำลัง ออกผลเยอะนะคะ ปอแดงก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบนะคะชอบทุเรียน ก่อนที่ยัง ไม่ผ่าตัดถุงน้ำดีเนี่ยปอแดงก็ทานทุเรียนเยอะเหมือนกันนะคะชอบนะคะชอบ แต่พอผ่าตัดถุงน้ำดีแล้วมันจะเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็เป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะ มันจะทำให้ร้อนในจะทานไม่ได้เลยนะคะ ทานไม่ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแกงหน่อไม้นะคะซึ่งเป็นอาหารที่ทางภาคอีสานชอบกันนะคะเป็นอาหารหลักของชาวบ้านชาวชนบทของ อีสานของเราปอแดงก็ชอบนะคะชอบแกงหน่อไม้ชอบแล้วก็ ชอบไปหาด้วยนะคะไปหามาแกงเองนะคะแกงหามาเสร็จก็แกงเองนะคะแกงเอง แต่เดี๋ยวนี้นะคะตั้งแต่ผ่าตัดถุงน้ำดีมานะ ทานไม่ได้เลยค่ะแม้แต่ชิมน้ำแกงก็ไม่ได้เลยค่ะร้อนในขึ้นมาเลยนะคะ และทุเรียนนะคะทุเรียนนะ เป็นผลไม้ที่ปอแดงชอบนะคะชอบมากได้กลิ่นก็หอมนะคะหอมแล้ว อยากทานนะคะ แต่ก็ทานไม่ได้นะคะทานไม่ได้ทาน ที่ผ่านมาก็ทานไม่ได้นะคะ แค่เอามาชิมนะคะชิมนิดเดียวก็ร้อนในขึ้นมาเลยนะคะ ร้อนใน ทีนี้ ก็มีแต่ซื้อมาให้คนในครอบครัวเขาทานนะคะตัวเองก็ไม่ได้ทานนะคะ มีวันหนึ่งนะคะ ปอแดงซื้อมาไม่ใช่นะคะไม่ได้ซื้อนะคะ มีคนเอามาฝากนะคะมีคนเอาทุเรียนมาฝากนะคะเขามีสวนของเขานะคะ ก็ฝากเยอะนะคะ 4-5 ลูกนะคะ ปอแดงก็เป็นคนปอกนะคะปอกให้ลูกๆหลานๆทานกันนะคะปอกแล้วมันสวยนะคะรอนก็สวยสวยนะคะ สวยมากนะคะก็น่าทานนะคะพอดีทานเลยค่ะ ปอแดงก็ลองทานดูนะคะลองทาน ดูทาน แล้วมันก็รู้สึกจะร้อนในขึ้นมานะแต่ก็ไม่เป็นไรทานต่อทานต่อเพราะมันอะไรล่ะคะ เขาบอกว่าอะไรภาษาอีสานเนาะคะว่าสะออนนะคะสะออนทุเรียนนะคะ ขอให้ได้ทานให้ได้กินนะคะ ตายก็ช่างมันขอได้กินได้ทานนะคะ เพราะความอยากนะคะ พอทานเสร็จแล้วนะคะทานเยอะๆนะคะทานเยอะวันนั้นเถอะทานเยอะ ทานเยอะแล้วพอทานเสร็จนะคะ ก็รู้สึกร้อนในนะคะร้อนในตีขึ้นเลยนะคะร้อนมาตรงลิ้นปี่นะคะ ตรงลิ้นปี่ร้อนนะคะร้อนที่ปอแดงก็ ทำยังไงเนาะบาดร้อนในมันก็ มัน จะทำยังไงจะให้มันหายนะคะ ก็กินน้ำลงเยอะๆก็ไม่หายนะคะไม่หาย พอดี บังเอิญ ซื้อรางจืดนะคะรางจืดมาไว้นะคะมาไว้ในบ้านติดบ้านไว้นะคะ ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าโอ้รางจืดสรรพคุณแก้ร้อนในแก้ไข้แก้ร้อนในนะ ปอแดงก็เลยเอารางจืดมาลองนะคะลองทานลงไปนะคะ3แคปซูลนะคะ เชื่อหรือไม่คะ ทุกท่านคะ พอทาน รางจืด3แคปซูลเท่านั้นนะคะแค่10นาทีนะคะ อาการร้อนในของปอแดงอะ ทุเลาลงไปเยอะเลยแหละค่ะทุเลาลงไปตามลำดับนะคะทุเลาลงไปเรื่อย แล้วพอก่อนเข้านอนนะคะพอทานทุเรียนทานตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นพอก่อนเข้านอนอีกครับ ปอแดงก็ทานอีกนะคะ3แคปซูล ตื่นเช้ามา ไม่ใช่ยังไม่ถึงทานก่อนนอน3แคปซูลนะคะ3แคปซูล นอนได้สบายเลยค่ะหลับสบายไม่มีอาการร้อนในเลยนะคะ สบายแล้วค่ะ แล้วตอนเช้าก็ทานอีก3แคปซูลค่ะ เพิ่มเติมนะคะแล้วจากนั้นก็หยุดนะคะไม่ทานต่อนะคะ หลังจากนั้นมาก็ปอแดงก็ ซื้อทุเรียนมาทานได้เลยค่ะสบายเลยค่ะก็เวลาทานทุเรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยรางจืดนะคะรางจืด3แคปซูลค่ะตามไปเลยนะคะ ทานเลยพอหยุดทานปั๊บนะคะก็ สักพักก็ทานรางจืด3แคปซูลตามเลยนะคะตามจะไม่มีอาการร้อนในเลยนะคะ ร้อนทุกวันนี้ก็ ปอแดงทานทุเรียนได้สบายมากเลยนะคะ ทุกท่านคะ ก็ท่านใดที่มีอาการเหมือนปอแดงนะคะในการร้อนในนะคะก็ลองดูนะคะลองไปทำดูนะคะลองซื้อรางจืดมาทานดูนะคะ ถ้าท่านใดที่ทานทุเรียนไม่ได้เลยนะคะจะทานได้สบายมากเลยนะคะรางจืดก็ไม่แพงนะคะ ปอแดงซื้อมา ขวดหนึ่งกระปุกหนึ่งก็80 บาทเองค่ะตามร้านขายยาหรือร้านสมุนไพรนะคะ ปอแดงจะมีเรื่องแปลกๆนะคะเคล็ดลับต่างๆมาฝาก FC ฝากทุกท่านอยู่บ่อยนะคะเพราะปอแดงเป็นคนขี้โรคนะคะ ผ่าตัดก็หลายหลายครั้งนะคะ ปอแดงจะลองผิดลองถูกตลอดนะคะลองแล้วก็ถ้ามันดีก็ จะบอกต่อๆนะคะบอกต่อๆลองดูนะคะ หน้านี้ก็หน้าทุเรียนนะคะทุเรียนที่จริงทุเรียนก็มีตลอดกาลนะคะเห็นพ่อค้าแม่ค้ามาขายตลอดเลยนะคะ ก็ท่านใดที่มีปัญหาทานทุเรียนไม่ได้ร้อนในหรือว่า ทานอย่างอื่นที่มัน ร้อนในก็ช่วยได้นะคะรางจืดช่วยได้ ค่ะ ปอแดงอ่ะแต่ก็ เราไม่ได้ทานติดต่อกันนะคะทานพอมันหายแล้วก็หยุดทานนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ปอแดงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะกำลังใจจาก FC ทุกท่านนะคะแล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามาชมใน คลิปของปอแดงนะคะปอแดงก็ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ปอแดงด้วยนะคะเพื่อปอแดงจะได้มีกำลังใจนะคะหาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจนะคะเล็กๆน้อยๆมา บอกต่อ FC นะคะที่มีปัญหานะคะที่มีปัญหา ค่ะ ในคลิปต่อๆไปนะคะขอกำลังใจด้วยนะคะ เชิญทานได้นะคะทุเรียนนะคะขอแถมท้ายด้วยว่าทุเรียนนะคะไม่ต้องกลัวร้อนในนะคะ ซื้อ รางจืดนะคะมาไว้เลยนะคะทานเสร็จก็ทานรางจืดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ